โครงการของโยธาธิการที่การจังหวัดจังหวัดท่านเอามาให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยตั้งแต่ปี หกสี่ ก็อยากจะเรียนว่าก็ตั้งแต่ปีปีหกสี่ครับ จนถึงวันนี้แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางโยธาก็ยังไม่ได้ทำ แล้วก็ยังไม่ทราบว่าความคืบหน้าของแบบที่ออกแบบไว้ตั้งแต่ปี หกสี่ เนี่ย ท่านจะทำเมื่อไหร่ กรณีนี้จึงเกิดโครงการที่ดึงน้ำขึ้นไปทางด้านเหนือ อย่างที่เราเคยคุยกันในแล้วในสภาหลายครั้งแล้ว ผมไม่ตัดสินใจนะครับว่าสิ่งที่ท่าน คิดว่าแบบของท่านถูกกับสิ่งที่ทางผู้บริหารโดยสำนักช่างเสนอนั้นถูก ก็คงต้องเป็นว่ากันไปในสภาชุดต่อไป ว่าทางสภาชุดต่อไปเขาจะมองเรื่องสองเรื่องนี้รูปแบบสองรูปแบบนี้แบบไหน คงไม่ใช่เวลาที่เราต้องมานั่งตัดสินกันแล้ว เพราะมันคงจะหมดเวลาแล้วนะครับ เรื่องบึงแก่นนครเนี่ยที่เสาเอียงแล้วก็ตัวฐานรากมันชำรุดไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำไปคุยกับสำนักช่างไงนะครับ ว่าจะต้องซ่อมแซมแล้วแก้ไขยังไง ตรงนี้ที่ท่านผู้ไปผู้อภิปรายเนี่ยได้พูดเรื่องของการวางท่อที่โนนทันสีนั่นถูกต้องแล้วเพราะท่อมันต้องต้องเชื่อมกันแล้วเอาน้ำออกจากน้ำทิพย์ไปผ่านโนนทันสีโครงการโนนทันสี เจ็ดจุดสาม ล้านนะครับ แจ้งว่าไม่มีผู้มาประมูลโครงการนะครับ แล้วก็เอาขึ้นระบบแล้วไม่มีใครมายื่นซอง ไม่มีใครมายื่นประมูลโครงการ โครงการนี้ ตกนะครับ ลื่นลม ลื่นลมเนี่ยเป็นงบประมาณตั้งแต่ปี หกหก นะครับ แล้วก็มีการประมูลจัดซื้อจัดจ้าง ได้ผู้รับจ้างเรียบร้อย แต่มีการอุทธรณ์แล้วก็มีเรื่องร้องเรียนกัน ในระหว่างอุทธรณ์ แล้วก็ ทำให้ ไม่สามารถยืนราคาได้ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เพราะฉะนั้นต้องเอามาทำราคากลางใหม่นะครับ แล้วก็เตรียมที่จะทำประกาศใหม่ครับ โครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำนนทันแปดนะครับ ที่บอกว่าไม่ได้ติดตามหรือว่ายังไม่เสร็จ ผมอัปเดตให้ว่าไม่มีผู้ประมูลโครงการอีกเช่นกันครับ ปลายเมื่อสักครู่เรื่องบึงแก่นนครเนี่ยที่เสาเอียงแล้วก็ตัวฐานรากมันชำรุดไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำไปคุยกับสำนักช่างไงนะครับ ว่าจะต้องซ่อมแซมแล้วแก้ไขยังไง เบื้องต้นจำคร่าวๆได้ว่าเป็นงบประมาณสักปี หกหนึ่ง หกสอง เท่านั้นนะครับ เพราะว่าตอนนั้น ไฟตัวนี้มันยังเป็นรุ่นที่แผงโซลาร์เซลล์แยกกับตัวโคมอยู่ ซึ่งถ้าในยุคสมัยช่วงตั้งแต่ก่อนปี หกสอง หกสาม หกสี่ เนี่ยมันจะเป็นไฟที่โคมโซลาร์เซลล์เนี่ยอยู่รวมกันแล้วนะครับ อันนี้เราไปตรวจสอบให้ตะกี้เช็คกับท่านรองจรก็น่าจะห้าหกปีเนี่ยครับนะครับ แล้วก็เรื่องของตัว ซอยน้ำทิพย์นะครับ ท่านประธานสภา ซอยน้ำทิพย์ ผมอัปเดตให้นะครับ โครงการซอยซอยน้ำทิพย์เนี่ย ที่ มีน้ำท่วมขังเนื่องจากทำแค่ส่วนที่มันเป็นส่วนต้น ยังไม่ได้ทำส่วนกลาง ตรงนี้ที่ท่านผู้ไปผู้อภิปรายเนี่ยได้พูดเรื่องของการวางท่อที่โนนทันสีนั่นถูกต้องแล้วเพราะท่อมันต้องต้องเชื่อมกันแล้วเอาน้ำออกจากน้ำทิพย์ไปผ่านโนนทันสีโครงการโนนทันสี เจ็ดจุดสาม ล้านนะครับ แจ้งว่าไม่มีผู้มาประมูลโครงการนะครับ แล้วก็เอาขึ้นระบบแล้วไม่มีใครมายื่นซอง ไม่มีใครมายื่นประมูลโครงการ โครงการนี้ ตกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ตกไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โครงการที่ ลื่นลม ลื่นลมเนี่ยเป็นงบประมาณตั้งแต่ปี หกหก นะครับ แล้วก็มีการประมูลจัดซื้อจัดจ้าง ได้ผู้รับจ้างเรียบร้อย แต่มีการอุทธรณ์แล้วก็มีเรื่องร้องเรียนกันในระหว่างอุทธรณ์แล้วก็ทำให้ไม่สามารถยืนราคาได้ใน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน เพราะฉะนั้นต้องเอามาทำราคากลางใหม่นะครับ แล้วก็เตรียมที่จะทำประกาศใหม่นะครับ ตั้งแต่ปี หกหก ก็เป็นความคืบหน้าว่าเพราะอะไรถึงล่าช้านะครับ โครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำนนทันแปดนะครับ ที่บอกว่าไม่ได้ติดตามหรือว่ายังไม่เสร็จ ผมอัปเดตให้ว่าไม่มีผู้ประมูลโครงการอีกเช่นกันครับ แล้วก็โครงการนี้ตกครับ เพราะไม่มีผู้มายื่นขอประมูลโครงการเลย ต่อไปก็เป็นโครงการวางท่อระบายน้ำรอบบึงแก่นนคร ก็คงเป็นความคิดเห็นของทางสภาและทางผู้บริหารที่ไม่ได้ตรงกันนะครับ ในเรื่องของรูปแบบท่อระบายน้ำที่จะเอามาใช้ เรียนอย่างนี้ครับ โครงการของโยธาธิการที่การจังหวัดท่านเอามาให้ดูเมื่อสักครู่เนี่ยตั้งแต่ปี หกสี่ ก็อยากจะเรียนว่าก็ตั้งแต่ปีปีหกสี่ครับ จนถึงวันนี้แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางโยธาก็ยังไม่ได้ทำแล้วก็ยังไม่ทราบว่าความคืบหน้าของแบบที่ออกแบบไว้ตั้งแต่ปี หกสี่ เนี่ยท่านจะทำเมื่อไหร่ กรณีนี้จึงเกิดโครงการที่ดึงน้ำขึ้นไปทางด้านเหนือ อย่างที่เราเคยคุยกันในแล้วในสภาหลายครั้งแล้ว ผมไม่ตัดสินใจนะครับว่าสิ่งที่ท่านคิดว่าแบบของท่านถูกกับสิ่งที่ทางผู้บริหารโดยสำนักช่างเสนอนั้นถูก ก็คงต้องเป็นว่ากันไปในสภาชุดต่อไป ว่าทางสภาชุดต่อไปเขาจะมองเรื่องสองเรื่องนี้รูปแบบสองรูปแบบนี้แบบไหน คงไม่ใช่เวลาที่เราต้องมานั่งตัดสินกันแล้ว เพราะมันคงจะหมดเวลาแล้วนะครับ ก็เบื้องต้นผมใช้เวลาท่านเท่านี้ครับ ก็จะอัปเดตเรื่องของโครงการที่บางโครงการที่ท่านถาม จริงๆผมถ้ามีเอกสารให้ผมเหมือนที่ผมเคยขออ่ะผมก็จะพยายามรวบรวมคำตอบมาให้ท่านได้ทันทีเลย แต่อันนี้ผมก็ใช้วิธีอาศัยจดไป ฟังท่านไปคิดคำตอบไปกับข้อมูลที่ผมมี มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็พยายามทำเต็มที่ครับ ขอบคุณครับ